สวัสดีครับ อ้ายน้องป้องปายครับ เช้านี้มาพ้อกันกับการแยกของเก่า เพื่อที่จะไปขาย เช้านี้ครับผมตื่นตั้งแต่ตี 5 เพื่อที่จะเข็นขยะเก่าครับ มารวมกัน เพื่อที่จะเอาไปขายครับ สำหรับมื้อนี้ของเช้าวันจันทร์ ตอนนี้ครับผมกำลังแยกกล่องกระดาษ กล่องกระดาษก็บ่หลายครับ ก็จะได้อยู่ประมาณสองมัด ส่วนพวกขวดพลาสติกเปล่านะครับ ก็มี ขวดเบียร์เปล่าก็มี ขวดเอ็มร้อยเปล่าก็มี เป็นหยังนะครับ ผมจั่งมีขยะหลาย ก็เพราะว่าอ้ายน้องป้องปายนั่นแหละครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละ เพิ่นเอาขยะนะครับ พวกกล่อง ขวดเอ็มร้อย เบียร์ต่างๆ บางเจ้านะครับ เพิ่นเอามาไว้แล้ว ผมก็เก็บมารวบรวมไว้ถ้าขาย เพื่อที่จะไปซื้อน้ำปูน้ำปลากัน แต่ก็คุ้มนะครับ แต่ก็คุ้ม เป็นเพราะเหตุใดว่าติครับ เป็นหยังผมจั่งบอกว่าคุ้ม ก็คือสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ผมแยกขายอยู่ตอนนี้ เพราะว่าผมบ่ได้ลงทุนไงครับ บ่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่ว่าผมเก็บเศษขยะต่างๆ เวลาอ้ายน้องป้องปายบ้านใกล้เรือนเคียงน่ะ เพิ่นเอามาวางไว้ข้างขยะ เพิ่นจะเอามาไว้นี่ประจำนะครับ แล้วเพิ่นก็รู้ว่าผมเป็นคนที่เก็บขยะอยู่แล้วครับ เก็บรวบรวมไว้ขายนะครับ พี่น้องเพิ่นก็เอามาไว้ให้ นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าเป็นหยังจั่งว่าคุ้ม นี่แหละครับคือเหตุผลครับ เมื่อผมคัดแยกกล่องเสร็จนะครับ ไปเบิ่งครับ ผมจะแยกของเก่าครับ ชิ้นต่อไป นั่นก็คือครับ ขวดเบียร์ อยู่ในกระสอบก็มีทั้งเบียร์ลีโอ เบียร์สิงห์ และก็เบียร์ช้างปะปนกันอยู่ แต่ตอนนี้ครับ ผมไปหาลังเปล่ามาได้แค่สามลัง เพราะว่าไปบ่ทันครับ ถ้าหากว่าไปแต่เมื่อวานนี้ผมจะหาทันครับ ลังเปล่าเพิ่นขายออกไปก่อนครับ ทางร้านค้า เป็นหยังผมจั่งแยกเนาะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมเอาไปขาย ผมจะได้ลังละ 12 บาทนะครับ เมื่อผมคัดแยกเสร็จปุ๊บนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่คือลังที่สี่ครับที่ผมแยก คือเบียร์ลีโอนะครับ ส่วนอีกลังที่อยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นเบียร์สิงห์นะครับตัวนั้น แล้วก็จะมีลังอีกเศษเล็กๆ นี่ครับ ที่เห็นลังล้มอยู่นี่ ผมบ่ทันได้เอาขวดไปใส่นะครับ ลังนี่ผมไว้ใส่ขวดรวม เพราะว่ามันมีเศษ ก็มีเบียร์สิงห์ เบียร์ช้างนะครับ มันปะปนกัน ตัวนี้จะได้อยู่ประมาณหกลัง นี่แหละครับ ของเก่าเป็นหยังผมจั่งเก็บสะสมมาตลอดนะครับ แล้วก็พออ้ายน้องป้องปายบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นฮู้นะครับ เวลาเพิ่นกินเบียร์หรือว่าหยังกะยาครับ เพิ่นจะเอามาไว้ข้างถังขยะครับ ให้ผม นั่นก็คือถังขยะหน้าบ้านผมเอง เมื่อผมคัดแยกขวดเบียร์เสร็จครับ ผมก็นำขึ้นรถเพื่อที่จะไปขาย ขยะที่เห็นอยู่ตอนนี้ครับ ที่เป็นถุงที่เป็นเศษต่างๆนะครับ ผมจะนำไปขายทั้งหมดนะครับ นี่คือเงินนะครับ ที่ผมจะนำไปขาย บ่ว่าจะเป็นขวดน้อยๆเล็กๆกะยาครับ ผมเก็บไปหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นเงินนะครับ นั่นก็คือเพื่อไว้ซื้อน้ำปูน้ำปลานั่นแหละครับ จุดนี้ครับได้แน่นอนนะครับ บ่พลาดนะครับ จั่งถ้าเบิ่งครับตอนจบ ของทั้งหมดนะครับ ที่พี่น้องเบิ่งอยู่ตอนนี้ เห็นอยู่ตอนนี้ จั่งรอลุ้นครับว่าผมขายได้จักบาทเช้านี้ครับ เมื่อผมเอาขวดเบียร์ครับขึ้นรถเสร็จ ผมก็มานำถุงขวดเอ็มร้อยนะครับ ขวดเปล่า แล้วก็ขวดพลาสติกต่างๆ แล้วก็เศษของเก่าครับต่างๆ ที่แตกที่หักที่พังตอนนี้ครับ ที่เห็นครับ ผมจะเอาไปหมด ระยะทางนะครับที่ผมจะเอาไปขาย 12 กิโล 12 กิโลนะครับ ที่ผมจะขับรถไป แต่ว่าก็ง่ายครับ เพราะว่าถนนโล่ง ให้ผมได้เก็บของเก่าขึ้นบนรถเสร็จก่อนครับ แล้วผมสิพาทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ไปขายของเก่านำกันนะครับกับผม แล้วกะไปเบิ่งครับตอนเอาลงนะครับ ว่าจะได้จักกิโลทั้งเบิด แล้วกะคิดเงินออกมานะครับ จะได้จักบาท นี่แหละครับ ประโยชน์จากของเก่านะครับ ถ้าหากว่าผู้ใดมาเก็บนะครับ ก็จะได้นะครับ อย่างที่ผมเฮ็ดตอนนี้ บ่ได้หลายดอกครับ แต่ว่าก็ได้ค่าน้ำปูน้ำปลาละกันครับ เพราะว่าของเก่าที่เห็นตอนนี้เนาะครับ ผมบ่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียว เพียงแค่ว่าเก็บสะสมไว้หลายๆมื้อ จักอาทิตย์เป็นเดือนก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่โอกาสนะครับ ครับ ตอนนี้ผมเอาของขึ้นรถนะครับ ของเก่าใกล้จะเสร็จแล้ว ไปกันครับ เมื่อผมเก็บของขึ้นรถเสร็จ ไปขายของเก่านำกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน เมื่อผมไปถึงร้าน ผมจะขายของได้จักบาท ตอนนี้ครับ ผมมาถึงร้านแล้วครับ กำลังถอยรถ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งครับ เมื่อผมถอยรถเสร็จ จอดรถเสร็จนะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งครับว่า การขายของเก่านะครับ มีประโยชน์แบบใดนะครับ สำหรับผมนะครับ ที่ผมทำมาประจำ ผมถือว่าใช้ได้นะครับ เฮ็ดแบบนี้ใช้ได้ ถ้าหากว่าผู้ใดมักเก็บนะครับ ของเก่า ตอนนี้ครับผมมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน ของเก่าบนรถผมนะครับ ที่ขนมาเช้านี้ จะได้จักบาท ส่วนของเก่าที่เห็นเลยครับ มีพวกขวดเบียร์ ขวดเอ็มร้อย ท่อ PVC เศษรางมีเนียม หรือว่าเศษสายไฟต่างๆ นะครับ ตอนนี้ครับพนักงานเพิ่นกำลังเก็บของลงตาชั่ง เดี๋ยวจั่งมารอลุ้นกันครับ ตอนท้ายๆ รวบรวมราคาออกมาแล้วได้จักกิโลนะครับ และก็จะเป็นเงินออกมาจักบาท นี่แหละครับของเก่าที่ผมเก็บสะสมมาตลอด เมื่อผมได้หลายนะครับ พอประมาณพอที่จะเกือบเต็มรถแล้ว ผมก็จะนำมาขายทุกครั้ง นี่คือขวดเปล่านะครับ ขวดน้ำ กำลังจะเทครับ ใส่ซุมนะครับ ให้ทางร้านค้าครับเตรียมไว้ เพื่อที่จะยกขึ้นตาชั่ง จะได้ชั่งง่ายนะครับ แบบนี้จะไม่ได้กระจาย ส่วนกล่องกระดาษนะครับ สองมัดนะครับ ทั้งหมดสองมัด ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้เบิดรถแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ ท้ายคลิปเป็นจังใด รอลุ้นกัน ตอนนี้ครับกำลังยกลังเบียร์ครับลง ครับ เช้านี้เนาะครับ เอาของเก่ามาขาย รวมเป็นเงินทั้งเบิดนะครับ 350 บาทนะครับ สำหรับเช้านี้ก็สิฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ พี่น้องป้องปาย ขอบคุณหลายๆ ครับ